ให้เล่นกับคนอื่นไปก่อนได้เลย ผมกำลังจะ <laughs> ผมสั้นเกินนะฮะตอนนี้ นำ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  ดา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  ผอมลงหรือเปล่า เวลาตีปิงปองทีนึงก็ หลายพันแคลครับ ตีหลายชั่วโมง ดูผอมลงเหรอครับ ฟิลเตอร์หรือเปล่าฮี ขอบคุณนะครับสำหรับฮีฮี โอ้ย ไปแล้วครั้งหนึ่ง แถม ตั้งแต่วันที่ได้รู้ เรื่องเธอกับเขาฉันเองก็เสียใจ อีกครั้งหนึ่งมันใช่หรือเปล่า วันนี้เธอจะรักเขา เปิดรับคำเชิญยังไงอ่ะ ไหนลองชวนฝ่ายนี้ ชวนฝ่ายแล้ว เฮ้ย
คุณตาลคุณปิดรับคำเชิญอะเมื่อกี้
ผมปิดตอนไหนผมไม่เคยปิด
โอ้โหคุณเปิดก่อนตอนเนี้ย คุณกดตรงผู้จัดนะ แล้วไปตรงสามจุดนะเพื่อนตรงขวาบนอะ
อ่า
แล้วไปตรงตั้งค่าทันปะ
โอ้โห
สวัสดีทุกคนนะครับ
ไว้มึงเข้ามาทำให้กูได้ไหม
ได้เพราะว่าตอนนี้จะเชิญไม่ได้มึงต้องเชิญอย่างเดียว โอ้เป็นไงเมื่อโทษทีเมื่อกี้พี่เขาพาไปPK มา
อ่า
เพิ่งเสร็จ ทำอะไรอยู่เนี่ย
ลงกี่โมงเนี่ย
ก็อาจจะสักเที่ยงคืน
ม่วนก่อนฮะ
ม่วนกะม่วนกะ โดนมีใครไม่รู้เมื่อกี้มาให้เต้นเพลงของขวัญนะเต้นยากเลยน่ะ
นี่เหรอใครวะ
เออใครก็ไม่รู้อ่ะ มันเต้นโคตรยากเลยเพื่อน
เขาเป็นคนยังไงวะให้มึงเต้นเพลงของฝันเนี่ย
นั่นดีแล้วขอเปลี่ยนเพลงไม่ได้ด้วยนะต้องเพลงเดิมด้วยนะ
จริงเหรอ
TikToker สอน CEO หน่อยโอ้โห
เอาแต่ใจเนาะคนนั้นน่ะ
โอ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะนี่เขามีนี่นะ
อะไร
เมื่อกี้เขามีของนะเอ้ยเมื่อกี้เห็น